ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาเปิดแพ็คของอะไรวะ เอซีมิลานแล้วก็ เอ็นเตอร์มิลานนะครับ โอเค วันนี้พี่ก็มีเป้าหมายคือสลาตันนะครับ โอเคสลาตันก็คือเป้าหมายของเรานะครับ โอเค พี่ก็จะมีสูตรของพี่โดยกด ห้า ครั้งนะครับ โอเค แล้วก็ครั้งที่ ห้า พี่ก็จะกดเลยนะครับ ว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะครับ โอเค ไปดูใบแรกนะครับ โอเค ครั้งแรกนะครับว่าสลาตันจะมาหรือเปล่า ตาลี่ครับ โอเคนะครับ เตะแบบนี้ไม่มีใครครับสลาตันแน่นอน โอเค สูตรเราได้แล้วนะครับ เออ พี่บอกว่าแล้วสูตรพี่มันดีจริงนะครับ ก็จะมีสูตรกด ห้า วิด้วย โอเค ก็กลับไปย้อนดูได้นะครับ โอเค ครั้งนี้พี่ก็จะไม่ใช้สูตรนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ตัวซ้ำนะครับ โอเค กดไปเลย มาดูกันว่ามันจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่านะครับ แต่อิตาลีมาว่ะ พี่ก็กลัวซ้ำนะครับ โอเค ไม่ซ้ำนะครับ บอลทองนะครับ แต่พี่อยากได้บอลดำว่ะ มึงจะมาทำไมว่าบอลทอง ใครวะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป้าหมายเราก็คือสลาตัน แต่เราก็ได้มาแล้ว ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็เปิดเล่นๆให้น้องๆดูนะครับ โอเค โอเค พี่ก็จะมาลงคลิปช้าหน่อยนะครับ โอเค เอาจริงพี่ก็เปิดตั้งแต่นานแล้วแหละ แต่ว่าพี่ไม่ได้ตัดสักทีนะครับ คือพี่ก็ไปตัดไอตัวงบหนึ่งล้านเปิดล่ากาดิโอล่านั่นแหละ น้องๆก็ไปดูได้นะครับ โอเค ตอนนี้ไข่วันนี้แม่งขอบตาดำเชียว โอเค ก็น่าจะเกินสามรอบแล้วนะครับ พี่ก็ขอจะไปดูตัวก่อนนะครับ ว่ามันสเต็ปโหดหรือเปล่าสลาตันเนี่ย โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อายุสี่สิบแม่ง แม่งโคตรโหดเลยแม่ง โอเคนะครับ โอเค เรามาดูแพ็คต่อไปนะครับ โอเค พี่ก็จะเสียงแหบๆหน่อยนะครับ ว่าพี่ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็มันหนาวนะครับ แถวภาคเหนือ โอเค พี่ขอตัวไหนก็ได้ โอเค สูตรนี้พี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ห้ารอบนะครับ พี่ขอฮาคิมิก็ได้ ไม่งั้นก็ลูกากู แล้วก็โก ตัวไหนก็ได้นะครับ โอเค มาดูแพ็คแรกนะครับ ว่าเราจะได้ตัวไหนครับ โอเคนะครับ บอลดำ เป็นตัวไหนเอ่ย เบอร์เก้าห้า ใครวะ ใครวะเนี่ย กองหลังเหรอ โอ้โห หน้ามึง ใครวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ กองหลัง โอเค เรามาดูครั้งต่อไปเลยนะครับ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ขอใครก็ได้ มา ลูกากูมา โอเค สูตรของเรานะครับ ไปดูนะครับว่าจะได้ตัวไหน โอเค เสียงพี่ก็จะแหบๆหน่อยนะครับ แม่งเจ็บคอ เจ็บคอ โอเคนะครับว่า เฮ้ย เบอร์สิบสี่ใครวะ อ๋อ ภูวสิทธิ์นะครับ โอเค ก็โอเคอยู่นะครับ ภูวสิทธิ์ โอเค แต่แปดแปดเองว่ะ โอเคนะครับ ก็เหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ขอบนสุดไป คาฮิมิ เอ้ย อะไรวะ คาซิมิเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค เออ ใครก็ได้ มา ขอบนสุดนะครับ มาดู มึงอย่าซ้ำก็พอ เบอร์สองนะครับ โอเคนะครับ คาซิมิ อะไร อะไร ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ เคยได้ยินผ่านๆนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ตังค์พี่เหลือ สามร้อยนะครับ ก็ไอ้นี่คือสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ พี่เปิดไว้นะครับ โอเค เรามาดูนะครับว่าเราจะได้ตัวไหน พี่ขอเจมส์แมดิสันนะครับ ตัวไหนก็ได้ โทนี่โค้ดก็ได้มา มา ขอใช้สูตรไป โอเคนะครับว่าเราจะได้ตัวไหน โรนลโดไป อิตาลีเนี่ย ใครวะเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ด ใครวะ โอ้โห หน้ามึงเหมือนคนไทยมาก ก็โอเคนะครับ ก็ตัวแรกก็เกลือนะครับ โอเค ขอใครก็ได้มา เจมส์แม็กดิสันนะก็ได้นะ โอเค ก็สูตรก็ตามนี้นะครับ น้องๆลองเอาไปใช้กันได้นะครับ แม่งได้ดีนะครับ ผมบอกเลย โอเค อิตาลีนะครับ โรนลโดแน่นอน โอ้ ใครวะเนี่ย เบอร์สองใครวะเนี่ย อตาลันต้าเหรอ โอ้โห ไม่ได้ กูไม่ได้อยากได้มึง ใครกองหลัง โอเคนะครับ เหลือครั้งสุดท้าย พี่ขอเจมส์แม็กดิสันนะครับ คือตัวอื่นพี่เคย เอ๊ะ ทุย พี่เคยเล่นมาแล้ว พี่ขอเจมส์แม็กดิสัน โอเค เปิดการ์ดครับ โอเค อิตาลี เอ้ย อิตาลี อังกฤษ โอเคนะครับ เจมส์แม็กดิสันนะครับ โอ้โห สูตรของเราแม่งโคตรแม่น โอเค นี่หน้ามึงยังหล่อเลย เจมส์แม็กดิสันนะครับ โอเค งั้นพี่ก็จะไปดูนะครับว่าพี่เปิดได้ตัวไหนกันบ้าง โอเค ไปดูกันเลย ก็เยอะนะครับ นักเตะที่เราเปิดได้ โอเค นี่ครับ เจมส์แม็กดิสันนะครับ อื้อหือ สเต็ปก็แบบเอาเรื่องอยู่นะครับ แม่ง ฟิวเจอร์ แล้วก็ ใครวะเนี่ย เออ พี่ขออัพก่อน โอเค อัพแม่งให้เต็มก่อน บอกเลยว่าโคตรโหดตัวนี้ โอเค มาดูสเต็ปนะครับ อัพเต็มแล้วครับว่ามันจะเท่าไหร่ อือหือ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ กลางรุกก็ไม่ได้แย่นะครับ โอเค อาจจะมีรีวิวนะครับ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยทำคลิปรีวิวเท่าไหร่ เพราะว่ามันนานนะครับ พี่ก็ค่อยทุยลิ้นพันกันนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยทำนะครับ โอเค อันนี้ก็อีกตัว โอ้โห โหดเอาเรื่อง มีใครอีกว่าเยอะแยะนะครับ ที่พี่เปิดได้ อ่ะ สลาตัน แล้วก็ใครอีกวะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้พี่ด้วย โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก กดติดตามด้วย โอเค บ๊ายบาย